ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์จาก โรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย นะครับ ในตอนนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึง พระราชบัญญัติวิชาชีพ การแพทย์แผนไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อันนี้ก็จะเป็นตอนที่สี่ และที่จะพูดถึงใน ตอนนี้ในตอนที่สี่นี้ก็จะพูดถึงหมวดที่สาม นะของพระราชบัญญัติ ในหมวดนี้ก็ว่าด้วยเรื่องคณะกรรมการ คำว่าคณะกรรมการก็คือคณะกรรมการของสภาการแพทย์แผนไทยที่เราพูดกันอยู่ตรงนี้นะครับ ในมาตราที่สิบห้า ก็ได้กำหนดว่าให้มีคณะกรรมการสภาการแพทย์แผนไทย นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย กรรมการโดยตำแหน่ง อันที่หนึ่งเป็นกรรมการโดยตำแหน่งนะครับ ได้แก่ปลัดกระทรวงสาธารณสุข อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เลขาธิการอาหารและยา เลหะ โทษครับ เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา และเลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษา นะครับ อันนี้ก็เป็นกรรมการโดยตำแหน่ง ซึ่งถ้าเรานับดูนะครับ ปลัด ปลัดกระทรวงหนึ่ง อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยสอง อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสาม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาสี่ และก็ เลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาห้าท่านนะครับ ซึ่งมาโดยตำแหน่ง ใครที่มาดำรงตำแหน่งนี้ก็ต้องมาเป็นกรรมการของสภาการแพทย์แผนไทยโดยตำแหน่งเลยนะครับ วงเล็บสองนั้น กรรมการ ซึ่งเป็นคณบดี หรือหัวหน้าหน่วยงาน ที่เรียกชื่ออย่างอื่น ที่มีฐานะเทียบเท่าคณะกรรมการคณะหรือ หัวหน้าภาควิชาที่ผลิตบัณฑิต สาขาการแพทย์แผนไทย หรือสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ และสถาบันอุดมศึกษาของเอกชน ที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย ว่าด้วยสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งละหนึ่งคน เลือกกันเอง ให้เหลือสาขาละ สามคน ให้เหลือสาขาละสามคน อันนี้หมายความว่ายังไงครับว่า ก็คือจริงๆตอนนี้เนี่ย มหาวิทยาลัยต่างๆก็มีการมีการผลิตบัณฑิตด้านทางด้านปริญญาตรีนะครับ ทางด้านด้านการแพทย์แผนไทย นะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็ ในบางมหาลัยก็ผลิตแพทย์แผนไทยประยุกต์ นะครับ ซึ่งก็มีหลายสถาบัน แล้วก็ให้ ตัวคณบดีเองเนี่ยซึ่งเป็นที่ดูแลหรืออาจจะมีฐานะเทียบเท่ากับเป็นหัวหน้าภาค ของแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์ในสถาบันนั้นๆ นะครับ มีจำนวนเท่าไหร่ก็ให้เลือกกันเองให้เหลือสาขาละสามคนนั่นหมายถึงว่าสาขาการแพทย์แผนไทยสามคน และก็สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์สามคน นั้นในวงเล็บสองนี้ก็คือ คณบดีหรือ หัวหน้าภาควิชาที่มีฐานะเทียบเท่า ใน เกี่ยวกับหัวหน้าหน่วยงานหรือคณบดีนั้น ก็รวมเป็นสองสาขาก็หกคน นะครับวงเล็บหนึ่งนั้น มาโดยตำแหน่งห้า นะครับมาโดยตำแหน่งห้าส่วนวงเล็บสองนั้น ก็มาจาก คณบดีในส่วนที่ผลิตด้านการแพทย์แผนไทยและก็แพทย์แผนไทยประยุกต์ นะครับสาขาที่สามก็เลยรวมเป็นสามคนนั่นเองนะครับ ในส่วนของคณะกรรมการในวงเล็บสามนั้น พูดถึงคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้แทนสมาคม หรือมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพการแพทย์แผนไทย แห่งละหนึ่งคนเลือกกันเองให้เหลือสามคน เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็ต้องคงต้องดูว่ามีสมาคมหรือมูลนิธิต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านการแพทย์แผนไทยจำนวนเท่าไหร่ นะครับ เป็นผู้แทนนะครับน่าจะส่งมา สมาคมละหนึ่งหรือมูลนิธิอย่างละหนึ่ง แล้วในสมาคมและมูลนิธินั้นก็จะต้องเลือก นะครับในส่วนนี้ให้เหลือสามคน นะครับเพราะฉะนั้นในวงเล็บสามก็คือสามคนซึ่งมาจากผู้แทนของสมาคมนั่นเอง และวงเล็บสี่หัวหน้าสถาบัน หรือสถานพยาบาลที่สภาการแพทย์แผนไทยรับรอง โดยมีผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยซึ่งได้รับ อนุญาตให้ถ่ายทอดความรู้เป็นผู้ให้การอบรม เลือกกันเองให้เหลือจำนวนสามคน เพราะฉะนั้นสถาบันไหนหรือสถานพยาบาลไหนที่ได้รับการรับรองให้ทำการถ่ายทอดความรู้ได้แล้วก็สามารถมีสิทธิ์เข้าไปนั่งเป็นกรรมการของสภาได้ นะครับแต่ก็จะต้องมาเป็นตัวแทนในส่วนนี้ ถ้ามีจำนวนมากกว่าสามคนก็ต้องเลือกกันเองให้เหลือสามคน นะครับอันนี้ก็มองดูแล้วก็การกระจาย คณะกรรมการไปในส่วนต่างๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมว่าก็โอเคมีความหลากหลายมีความ หลากหลายในส่วนต่างๆในวงเล็บห้านั้น กรรมการซึ่งได้รับเลือกตั้งโดยสมาชิกมีจำนวนเท่ากับ จำนวนกรรมการในวงเล็บหนึ่ง สองและสามและสี่รวมกัน ใน ในขณะเลือกตั้งในแต่ละคราว ทั้งนี้ให้คำนึงถึงสัดส่วนของกรรมการวิชาชีพการแพทย์แผนไทยตาม มาตราสี่ด้วย นะครับคำนึงถึงสัดส่วน อันนี้หมายความว่า จะเห็นว่าวงเล็บหนึ่งนั้นห้า วงเล็บสองนั้นหกเป็นสิบเอ็ด วงเล็บสาม สามคนวงเล็บสี่ สามคนสิบเอ็ดกับหก สิบเจ็ดคน นั้นสิบเจ็ดคนนั้น นะฮะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งนั่นหมายถึงว่าแพทย์แผนไทยนะแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์นั้นก็สามารถ ที่เป็นมี ใบประกอบวิชาชีพแล้วเนี่ยก็สามารถมานั่งเป็นกรรมการในส่วน เป็นกรรมการที่ผ่านการเลือกตั้ง โดยที่สมาชิกนั้นเลือกตั้งเข้ามา แล้วก็จำนวนก็ต้องเท่ากับในที่นี้ก็คือประมาณ สิบเจ็ดคน นะครับ สิบเจ็ดคน ถ้าที่จันดูคร่าวๆนะในวงเล็บห้าเพราะเกิดจากวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองและวงเล็บสามและวงเล็บสี่นั้นรวมกัน ในขณ ในขณะเลือกตั้งแต่ละคราว นะครับ อันนี้ก็เป็น พูดถึงในมาตราที่สิบห้า นะครับมาพูดเป็นมาตราที่สิบห้าที่พูดถึง กรรมการของสภาการแพทย์แผนไทย นะครับสภาการแพทย์แผนไทย นั้นถ้าเรารับรวมคร่าวๆตรงนี้ก็น่าจะเป็นวงเล็บห้าสิบเจ็ด ที่เหลือสิบเจ็ด สิบเจ็ด สามสิบสี่ สามสิบกว่าคนโอ้โห คณะกรรมการชุดนี้ก็ถือว่า เอ่อเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่พอสมควรสามสิบกว่าคนเลย นะครับ ครับต่อไปเราก็มาดูกันในมาตราที่สิบหก มาตราที่สิบหกนั้น คณะกรรมการอาจแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิให้เป็นที่ปรึกษาได้ และให้มีอำนาจถอดถอนที่ปรึกษา ให้มีและให้มีอำนาจถอดถอนที่ปรึกษาด้วย นะครับก็คือ เอ่อให้กรรมการแต่งตั้งผู้ทรงวุฒิเป็นที่ปรึกษาเอ่อเมื่อแต่งตั้งได้กรรมการเองก็มีอำนาจในการถอดถอนที่ปรึกษานั้นได้ด้วย และให้ที่ปรึกษานั้นดำรงตำแหน่งตามวาระกรรมการตามมาตราที่ สิบห้าวงเล็บห้า ก็คือที่ผ่านมาก็คือ อ่า อ่าสิบห้าวงเล็บห้าก็คือ เมื่อกี้ที่เราพูดถึงนะสิบห้าวงเล็บห้าก็คือกรรมการที่ได้รับเลือกตั้ง นั่นเอง รวมกันการเลือกตั้งในแต่ละคราวตรงนี้ก็ไม่ได้กำหนด ไว้ว่า กี่ปีอย่างไรคงต้องดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะเขาให้ดูที่มาตราที่สิบห้าวงเล็บห้า นะครับมาตราสิบห้าวงเล็บห้าก็คือคณะกรรมการเนี่ยที่ได้รับเลือกตั้งโดยสมาชิกมีจำนวนเท่ากับกรรมการ ให้คำนึงถึงสัดส่วนของกรรมการที่มาตามมาตราสี่ เอ่อ เราย้อนกลับไปดูอีกนิดหนึ่งว่ามาตราสี่ไว้พูดยังไง มาตราสี่สัดส่วน มาตราสี่พูดถึงวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประกอบไปด้วย ผู้ประกอบเวชกรรมนั้นก็เป็นส่วนและแพทย์แผนแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนไทยประยุกต์ ส่วนในแพทย์แผนไทยนั้นก็จะมีส่วนของหมอพื้นบ้าน พื้นบ้านไทยนวดผดุงครรภ์เภสัชต่างๆนะฮะ ต้องคำนึงถึงสัดส่วน คำว่าคำนึงถึงสัดส่วนก็คงต้องมีการแชร์ นะครับมีการแชร์ว่ากรรมการในส่วนนั้นควรจะมาจาก ควรจะมาจาก แพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์อย่างละเท่าไหร่ ซึ่งยังอาจารย์มองแล้วก็ยังไม่ได้มีการกำหนดความชัดเจนในไว้ในตรงนี้นะครับ ซึ่งในมาตรา สิบห้า วงเล็บ ห้า นั้นก็พูดถึงให้คำนึงถึงสัดส่วนของผู้ประกอบวิชาชีพแผนไทย ตามมาตรา สี่ นั่นก็หมายถึงว่า อาจจะต้องมีการ กำหนดว่าผู้ที่มาเป็นตัวแทนนั้นมาจากนวดไทยมาจากเภสัชกรรมไทยหรือเวชกรรมไทยอะไรอย่างไร งั้นตรงมาตรานี้ยังไม่มีความชัดเจนก็คงต้องมีการออก ออกเขาเรียกว่ากฎหมายลูกหรือระเบียบประกาศอะไรต่างๆหรือกฎกระทรวงต่างๆขึ้นมา ขยายความตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าควรจะมีจำนวนเท่าไหร่ นะครับ งั้นในมาตรา สิบหก ก็เลยล้อตามกัน ว่าที่ปรึกษานั้น เพราะฉะนั้นที่ปรึกษานั้นก็อาจจะอยู่ในส่วนของ กรรมการที่มาจาก สิบห้า วงเล็บ ห้า นั่นเอง ส่วนในมาตราที่ สิบเจ็ด นั้น ให้คณะกรรมการเลือกกรรมการจากมาตราที่ สิบห้า วงเล็บ ห้า นะที่เมื่อกี้ที่เรามองว่ารวมทั้งหมด สิบเจ็ด คนนั้น ถ้าเอาวงเล็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของมาตราที่ สิบห้า นั้นมารวมกัน นะครับ ก็ให้กรรมการเลือกกรรมการ นะครับให้คณะกรรมการเลือกกรรมการจากมาตรา สิบห้า วงเล็บ ห้า ภายใน สามสิบ วันนับจากวันเลือกตั้งกรรมการตามมาตราที่ สิบห้า วงเล็บ ห้า ก็คือกรรมการตามมาตรา สิบห้า วงเล็บ ห้า เนี่ยก็ผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว แล้วก็คณะกรรมการก็จะเลือก นะฮะขึ้นมา เลือกกรรมการในส่วนที่เลือกตั้งขึ้นมาดำรงตำแหน่ง นายกสภาการแพทย์แผนไทย และก็ตำแหน่งอุปนายกสภาการแพทย์แผนไทยคนที่หนึ่ง และอุปนายกสภาการแพทย์แผนไทยคนที่สอง ตำแหน่งละหนึ่งคน นะครับก็คือผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาในส่วนของแพทย์แผนไทยนั้น หรือแพทย์แผนไทยประยุกต์นั้น นะ เมื่อได้กรรมการแล้วกรรมการก็จะต้องเลือก นะฮะในส่วนที่ ถูกเลือกตั้งขึ้นมาในส่วนนี้ขึ้นมานั่งเป็นนายกของสภาและอุปนายกสภา นะครับและ อุปยะอุปนายกสภาคนที่หนึ่งและคนที่สอง ฉะนั้นในส่วนนี้ก็มีความชัดเจนขึ้นถ้าอาจารย์มองตรงนี้แล้วโอเค นะครับได้รับการเลือกตั้งอย่างมาไม่ใช่ ยกใครเป็นเป็นโดยตำแหน่งเลยนะครับน่าสนใจตรงนี้ และก็ให้นายกสภาการแพทย์แผนไทยเลือกกรรมการเพื่อดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการรองเลขาธิการประชาสัมพันธ์เหรัญญิกตำแหน่งละหนึ่งคน เมื่อได้ตัวนายกแล้วถูกไหมครับนายกเองก็มีอำนาจก็มีมีสิทธิ์นะครับก็เลือก นะฮะเลือกกรรมการ นะครับเลือกเลขาเลือกรองเลขาเลือกประชาสัมพันธ์เหรัญญิก ตำแหน่งละหนึ่งคนเข้ามา และอาจจะเลือกกรรมการเพื่อดำรงตำแหน่งอื่นตามความจำเป็นทั้งนี้ก็โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการ นั้นเมื่อฟอร์มเป็นกรรมการแล้วก็จะต้องมีตำแหน่งนะครับเลขารองเลขาประชาสัมพันธ์เหรัญญิกนะครับมาหรืออาจจะมีตำแหน่งอื่นที่มีความเหมาะสมทั้งนี้ก็ให้กรรมการนั้นให้ความเห็นชอบด้วยนะครับว่าควรจะมีตำแหน่งอะไรบ้าง แล้วก็ให้นายกสภาการแพทย์แผนไทย นั้นมีอำนาจถอดถอนแน่นอนเมื่อ เอ่อเลือกเข้ามาแต่งตั้งเข้ามาแล้ว นะแต่งตั้งเข้ามาแล้วก็สามารถถอดถอนตำแหน่งต่างๆนั้นเอาด้วยชื่อ ตำแหน่งนั้นก็ได้แก่พวกเลขารองเลขาประชาสัมพันธ์เหรัญญิก และผู้ตำแหน่งอื่นๆตามวรรคสองออกจากตำแหน่งได้ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการด้วย อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าเมื่อเลือกเข้ามาได้เมื่อแต่งตั้งขึ้นมาดำรงตำแหน่งได้ก็สามารถถอดถอนได้ด้วยก็ให้อำนาจของให้อำนาจนายกสภา นะครับ แล้วก็ให้นายกสภาการแพทย์แผนไทย อุปนายก สภาการแพทย์แผนไทยคนที่หนึ่งและอุปนายกสภาการแพทย์แผนไทยคนที่สอง ดำรงตำแหน่งตามวาระ ของกรรมการตามมาตราที่สิบห้าวงเล็บห้า เพราะฉะนั้นถ้า วาระของกรรมการมาตราที่สิบห้าวงเล็บห้ากำหนดไว้เท่าไหร่ก็คงอยู่ตรงนั้น แต่ในที่นี้ที่อาจารย์ผ่านมาเมื่อกี้นี้เราไปดูแล้ว ยังไม่ได้มีการกำหนด ว่า คณะกรรมการที่ดำรงตำแหน่งตรงนั้น จะอยู่กี่ปีในการเลือกตั้งแต่ละคราว นั้นอาจารย์ขอมาร์กไว้ตรงนี้ว่า เราถ้าที่เราอ่านข้อมูลมาตรงนี้ยังไม่ได้กำหนดนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วพวกคณะกรรมการส่วนใหญ่ก็มักจะ มีตำแหน่งกัน มีการเลือกตั้งกันคราวละสองปีหรือ ถ้าเป็นกรรมการวิชาชีพก็สามปีของแผนไทยในอันก่อนนะครับ ตอนนี้มาดูมาตราที่สิบแปดนะครับ มาตราที่สิบแปดนั้นก็ให้เลือกกรรมการตาม มาตราที่สิบห้าวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่ การเลือกกรรมการตามมาตราสิบห้าวงเล็บห้า การแต่งตั้งที่ปรึกษาตามมาตราที่สิบหก การเลือกกรรมการเพื่อดำรงตำแหน่งต่างๆตามมาตราที่สิบเจ็ด และการเลื่อนหรือการเลือก หรือการเลือกตั้งกรรมการตามมาตราที่ยี่สิบสามซึ่งจะกล่าวต่อไปนั้นให้เป็นไปตามข้อบังคับของสภาการแพทย์แผนไทย นั่นคือระเบียบประกาศต่างๆนั้นก็จะเป็น สภาการแพทย์แผนไทยนั้นก็คงต้องออกข้อบังคับ นะครับในเรื่องของการปฏิบัติรายละเอียดต่อไปนะครับ มาตราที่สิบเก้ากรรมการที่เป็นที่ตามมาตราที่สิบห้าวงเล็บสามวงเล็บสี่และวงเล็บห้า นะครับ ต้องไม่มีคุณสมบัติต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้โทษทีครับก็คือคนที่จะมานั่งเป็นกรรมการได้หรือเลือกตั้งกันมาได้นั้น จะต้อง <coughs> โทษทีครับ ต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยหรือเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ และอันที่สองไม่เป็นผู้ไม่เคยถูกคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาต ในวิชาชีพนั้นแผนไทยหรือแผนไทยประยุกต์และต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลาย นะครับมี คุณสมบัตินะต้องมีคุณสมบัติทั้ง สามข้อนะครับ นี้การที่บุคคลใดจะเป็นบุคคลล้มละลายนั้นก็คงต้อง อ่าศาลสั่งนะครับ ต้องศาลสั่งนะครับเพราะฉะนั้น ก็คง ก็ให้คุณสมบัติว่ากรรมการที่จะมาเป็น หรือพวกเราเองที่เป็นแพทย์แผนไทยมีใบประกอบโรคศิลป์แล้วเนี่ยก็สามารถไปนั่งเป็นกรรมการได้แต่ก็ต้องมีคุณสมบัติทั้งสามข้อนี้นั่นเองนะครับ ตามมาตราที่ยี่สิบ <coughs> กรรมการตามมาตราที่สิบห้าวงเล็บสอง สามและสี่และห้า นะครับสอง สามและสี่และห้ามีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละสามปีโอเคครับมาบอกตรงนี้นั่นเอง นะครับได้พูดถึงแล้วนะครับตอนแรกอาจารย์ก็อ่านถึงตรงนั้นไม่ได้พูดถึง สรุปแล้วกรรมการที่เลือกตั้งมา ไม่ว่าจะเป็นกรรมการของคณบดีไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของมูลที่สมาคม นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของ เอ่อสถาบันอะไรต่างๆที่พูดถึงที่ผ่านการคัดกรองกันมาแล้วก็เลือกกันมาในแต่ละส่วนนั้น นะฮะจะมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละสามปี นั่นหมายรวมถึง นายกสภาอุปนายกสภาคนที่หนึ่งคนที่สอง ด้วยนะครับก็จะมีวาระตำแหน่งคราวละสามปี และ กรรมการต่างๆเหล่านี้ก็สามารถได้รับเลือกหรือหรือได้รับเลือกตั้งใหม่ได้ก็แล้วแต่กรณีถ้าหมดวาระแล้วแล้วก็มีสิทธิ์ที่รับเลือกตั้งเข้ามาใหม่ได้ไม่ได้กำหนด นะครับ แล้วแต่กรณีแต่จะดำรงตำแหน่งเกินสองวาระติดต่อกันไม่ได้โอเค เพราะฉะนั้น นะอาอาจจะได้รับเลือกเลือกตั้งเข้ามาอีกครั้งที่สอง แต่ติดต่อกันครั้งที่สามไม่ได้ อาจจะต้องมีการเว้นวรรคไปนะครับ และก็ให้กรรมการที่พ้น จากตำแหน่งตามวาระปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อน จนกว่าจะมีการเลือก เลือกหรือเลือกตั้งกรรมการขึ้นใหม่ นะครับในกรณีที่มีการพ้นวาระไป นะครับก็อาจจะที่บอกว่ามีการพ้นวาระได้ก็คือ อ่าก็เหมือนคล้ายๆกับกฎหมายที่ผ่านมาในการกฎหมายการประกอบโรคศิลป์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเอง ในมาตราที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับมาตราที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น นอกจากพ้นตำแหน่งตามวาระตามกำหนดแล้วนะครับกรรมการตามมาตราวงเล็บ สิบห้า วงเล็บ สาม วงเล็บ สี่ วงเล็บ ห้า ก็อาจจะพ้นจากตำแหน่งเมื่อสมาชิกภาพสิ้นสุดลงตามมาตราที่สี่ ก็คือผู้ก็ต้องมาตราสี่ก็คือทุก ก็ต้องเป็นสมาชิกภาพต้องเป็นสมาชิกของสภาด้วย ถ้าหมด หมดสมาชิกภาพไปก็หมด วาระก็ต้องพ้นจากตำแหน่งกรรมการได้ด้วยนะมันมันมันสืบเนื่องหรือเชื่อมโยงกัน นะครับหรืออาจจะขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราที่สิบเก้าก็ได้ นะครับก็คืออาจจะ ถูกสั่งพักใช้อนุญาตหรือเป็นบุคคลล้มละลาย หรือ พ้นจากการเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะเออโทษทีนะพ้นจากการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพแผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับคือเนื่องจากอาจจะโดนเพิกถอนไป และก็อาจจะพ้นตำแหน่งได้อย่างคือการลาออกอันนี้ก็เป็นเรื่องของ อาการสิทธิสิทธิของของกรรมการที่จะลาออกได้ด้วยนะครับ อันนี้ นะครับ และกรรมการ โอเค อาจารย์ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ต่อกันกันไปในตอนที่ห้านะครับ